ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ โปรดระวังมิจฉาชีพ 3 รูปแบบ ตำรวจปลอม หลอกให้โอนเงิน อ้างเพื่อตรวจสอบแสดงความบริสุทธิ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัยออนไลน์ วายร้ายมิจฉาชีพออนไลน์ ใช้มุกปลอมเป็นตำรวจ กับ 3 รูปแบบที่พบบ่อยดังนี้ 1. หมายเรียกปลอมและใบสั่งจราจรปลอม ส่งถึงบ้านหลอกให้สแกน QR Code แนบลิงก์อันตรายล่อลวงให้เพิ่มเพื่อนทางไลน์ อ้างตัวเป็นตำรวจแล้วล่อลวงให้โอนเงิน 2. ไลน์สถานีตำรวจปลอม ช่วยรับแจ้งความและทำทีสอบสวนแบบปลอมๆ มิจฉาชีพมักส่งบัตรข้าราชการปลอมให้ดู เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ วิดีโอคอลโดยสวมเครื่องแบบตำรวจ เซตฉากคล้ายอยู่ในโรงพัก ตำรวจปลอมมักเป็นสาย 2-3 ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จะข่มขู่เหยื่อว่าทำผิดกฎหมาย มักสร้างเรื่องพัวพันคนร้ายที่ถูกจับกุมเป็นข่าว ส่งเอกสารราชการปลอมเช่น เอกสารปปง เอกสารหมายจับ พอเหยื่อคล้อยตามมาจะทำการสอบสวนออนไลน์ แล้วลงท้ายให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบ 3. เพจ Facebook ปลอม ใช้ภาพนายตำรวจทำคอนเทนต์ทำเนียนคล้ายเพจจริง รับร้องเรียนช่วยเหลือคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือรับแจ้งความออนไลน์ มักให้ติดต่อทางแชท Messenger แล้วแอดไลน์ อ้างเจ้าหน้าที่ไอทีช่วยเจาะระบบเอาเงินคืน อ้างมีทนายช่วยเหลือคดี ขอเงินส่วนแบ่งให้โอนเงินเพิ่ม หากประชาชนมีข้อสงสัยสอบถามปรึกษาหรือขอคำแนะนำโทร 1441 สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ